ทำอะไร
เป็นยัง
ถามว่าทำอะไรเฮ็ดหยังห่วย หิวหรือยัง
ผมหิวแล้วครับ ผมหิวมากครับ
ปัดโธ่หิวมากว่าซั่น มื้อนี้ได้เมนูเป็ดย่างผัดกะเพราให้ฝรั่งค่ะ ก่อนอื่นเราก็ย่างเป็ดก่อนเนาะค่ะ หมักแค่น้ำมันหอยค่ะ
Die waren noch nicht bei, bei Rewe.
ใส่มาพริกหน่วยหนึ่ง ฝรั่งบอกว่า ขอพริก เม็ดเดียว <laughs> นี่เนาะค่ะกะเพราเป็ดพริกพริกหนึ่งเม็ดเนาะค่ะฝรั่งขอพริกหนึ่งเม็ดกระเทียมเนาะค่ะเดี๋ยวเอาไปผัดกันเลย เดี๋ยวเฮ็ดไข่ดาวให้เพิ่นก่อนเนาะค่ะ
อ๋อ อืม ใช่ อืม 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 อืม
Nicht so scharf, ja?
Sehr gut.
Mhm. Ente. Fleisch sehr gut, ne?
Sehr, sehr weich. Mm, sehr gut.
Mhm.
Mm.
แซ่บบ่แซ่บเนาะ
Sehr pretty.